คลิปนี้ unbox เอ่อ ดาเชล ก็พูดแบ็กเชลละ เป็นของเก่า อิช ไม่พูดทำทำเพลง นี่ ไม่ใช่ของแท้ ของปลอม ก็เป็นดาเชลร่างหนึ่งอะนะ ก็จะมีบอล โอ้โห ขึ้นสนิมหมดเลย ของ ของมันเก่าเนาะ ของมันเก่ามาก เฮ้ย ลงไปดิ <laughs> ไม่ลง มันเก่ามาก ไม่เล่นแน่นอน ผมไม่เล่น แต่เหล็กสี สีเหล็กอะมันยังดูใหม่อยู่เลย แต่พลาสติกมันไม่ใช่ไง มันกรอบหมดแล้วพลาสติกอะ อ่า ก็มี launcher อะไรมาให้ปกติ นี่ ก็จะเป็นดาเชลร่างหนึ่ง ผมมีร่างสองก่อน อันนี้ ดาเชลร่างสอง ดาเชล ดาเชล ฟอร์เทส ดาเชล ก็ดาเชลอะ ดาเชล F อันนี้ดาเชล S ต่างกันไหม ต่างกันมากเลย แค่เพิ่ม แค่เพิ่มแฉก ก็ไม่ได้ต่างขนาดนั้น เบเบตตัวนี้เป็นของมิซึฮาร่าแม็กครับผม นี่ เป็นของแม็กซ์ ผมจำนามสกุลมันได้ละ เป็นตัวที่สอง เพราะตัวแรกของแม็กอะหายากมาก แพงด้วย ไม่เอา แค่นี้พอ เอาผมเก็บร่าง ผมนับตัวนี้เป็นร่างแรกแล้วกัน ที่จริงร่างแรกอะมันจะเป็นร่างที่มันมีสัตว์ในตำนาน อารมณ์เหมือนในดากูนเนี่ย ดากูนคลิปแรกแฮกเกอร์เนี่ย ไม่มีสัตว์ในตำนาน แล้วจะเพิ่งมีสัตว์ในตำนานตอนร่างหนึ่ง อันนี้คือ แต่ว่าไอเนี้ยมันมีสัตว์ในตำนานตอนที่มันอยู่ร่าง stage หนึ่งที่มันยัง ยังไม่มีเต่าคะนองอะ มัน แต่มันเรียกเต่าคะนองนะ หรือเปล่าวะ <laughs> จำไม่ได้ แต่นี่มันเป็นตัวที่สองที่เขาใช้ แต่ก็เป็นร่างหนึ่งแหละ โอเค แค่นี้